เผยข้อมูล Galaxy S24 Ultra ยังใช้กล้องหลัก 200 ล้านพิกเซล แต่ปรับแต่งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมเป็น ISOCELL HP2SX มีข้อมูลของ Galaxy S24 Ultra เผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นเรื่องกล้องครับ โดยก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าปีหน้าเราจะได้เห็นกล้อง 200 ล้านพิกเซล บนรุ่น Ultra ของ Samsung เหมือนเดิมครับ ล่าสุดทาง iUniverse ก็ออกมาอัปเดตกับเรื่องนี้แล้วครับ โดย iUniverse ออกมายืนยันว่า Galaxy S24 Ultra จะยังใช้กล้องหลัก 200 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.3 นิ้ว ขนาดพิกเซล 0.6 ไมครอนเท่าเดิมครับ แต่เซ็นเซอร์ที่ใช้จะมีการปรับแต่งใหม่ และใช้รหัสรุ่นว่า ISOCELL HP2SX จากเดิม HP2 นั่นเองครับ เท่ากับว่าใครที่รอการมาของเซ็นเซอร์ระดับ 1 นิ้วใน S24 Ultra อาจจะต้องรอกันต่อไปนะครับ ซึ่ง ISOCELL HP2 ที่ใช้อยู่บน S23 Ultra ก็ถือว่ามอบประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมมากแล้วนะครับ ทั้งการละลายฉากหลัง หรือความคมชัดที่สามารถ crop zoom เพิ่มเติมได้ครับ และก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ทาง Samsung ยังเลือกใช้เซ็นเซอร์กล้องตัวเดิมในเรือธงของตัวเอง เพราะก่อนหน้านี้ตอน S21 Ultra มา S22 Ultra หรือ Z Fold 4 มา Z Fold 5 ก็แทบจะใช้ฮาร์ดแวร์ชุดเดิมเลยครับ แต่ด้วยซอฟต์แวร์และชิปเซ็ตภายในใหม่ ก็ทำให้เราได้เห็นผลิตภัณฑ์ ก็ทำให้เราได้เห็นว่าผลลัพธ์นั้นแตกต่างกันได้เหมือนกันครับ